อืม
หอมใส่ทุกอันเลยครับ
อ่ะใส่ทุกอันได้เลยครับหนูตักให้เต็มแค่แค่ปิดฝาลูกอ่า อ่าอย่างละช้อนลูกอย่างละช้อนอ่า อ่าเอาช้อนวางลูกเอออย่างละช้อนเอาช้อนใส่ถ้วยไว้เหมือนเดิมครับลูก อ่าแล้วก็ตักอันต่อไปเอออย่างละช้อนลูกอืม อันนี้ชื่ออะไรการพูเมื่อกี้สกิปตักพริกไทยให้มะนะอันนี้ชื่อการพู อ่าโอเคต่อไปอันนี้ลูกโกโกดชื่ออะไรโกดหัวบัวเหรอคะ
หัวบัวค่ะ
โกดหัวบัวอ่ะ วันนี้ได้คำศัพท์ใหม่ๆนะ เอออ่ะเก็บตักแล้วเอาช้อนไว้ที่เดิมอ่ะสกิปอันนี้ต่อลูกโกดหัวบัว อ่า อ่ะใส่ให้เข้านะลูก อ๋ออ่ะตะกี้ไปอันนู้นมั่งสลับกันนี้ครับ
ไม่ต้องใส่เต็มค่ะเดี๋ยวมันเขย่าไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวเขย่าไม่ได้ไม่ต้องใส่เต็มนะลูกอ่ะสกิปใส่อีกสองอย่างลูก
นี่จะใส่
อันนั้นชื่ออะไรรสจันเทศ
การบูรพิมเสนเมนทอลค่ะ
สมุนแว้ง
จะช่วยดึงสมุนกลิ่นสมุนไพรออกมา
อ่ะเสร็จแล้วให้พี่เขาได้เลยครับอ่ะอย่าใส่เต็มมากไม่ได้ลูก อ่ะให้พี่เขาอ่ะสกิปเอาให้พี่เขาครับ อืม อ่ะเดี๋ยวถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนอ๋อเสร็จแล้วอ่ะสกิปให้พี่เขาครับลูก อ่า น้ำอะไรนะคะ
การบูรพิมเสนแล้วก็มันเมนทอลค่ะ
อ๋อเป็นการบู อ๋อเราเราไปผสมอยู่ในน้ำแล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปอย่างเงี้ยเหรอคะ
เออไม่ได้ใส่น้ำค่ะมันทำปฏิกิริยาละลายแล้วก็มันจะตกตะกอน
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
อืมนึกว่าเราไปใส่น้ำ อ่าได้แล้วครับลูก ขอบคุณครับพี่ด้วยลูก ไหนโชว์หน่อยสิหันมาโชว์หน่อย โอเค